ปลอดบุหรี่
ถ่ายแล้วนะครับ
ถ่ายแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรวันนี้เด็กชายอะไรครับ บุญอะไรนะ สุภเลิศชื่อเล่นว่าอะไรครับ โอ๊คอยู่จังหวัดไหน แปดริ้วนะครับแปดริ้วมาอยู่ปไหนครับป.4สนใจกลดึงกางเกงใน ดูดีนะครับอ้วนเดี๋ยวช่วยหน่อย เราจะผูกเชือกผ้าสองผืนนี้ก่อนผูกไหมครับจริงๆผูก คนนี้เวลาเล่นอย่าไปบอกผู้ดูนะครับ หรือผู้ที่จะเล่นว่าเราจะดึงกางเกงในเขาออกมานะครับ ห้ามบอกเด็ดขาด เพราะถ้าบอกเขาจะไม่ให้เราเล่น ดูดี
อาชีพล้วงกระเป๋า
อ่ะโอ๊คเอาเสียบ
และทรัพย์สินมีค่าของท่านด้วยความปรารถนาดีจากการรถไฟแห่งประเทศไทย
ว่าโค้งไปที่กางเกงในเลยนะครับอาจับ เราจะดึงกางเกงในเด็กคนนี้ออกมาหนึ่ง สองหนึ่ง ลุกว้ายกางเกงในออกมาแล้ว โอเคครับสวัสดีผู้ชมหน่อย โอ้สีชมพูเท่ากับสีชื่อเสื้อเลยเว้ย
ประกาศการรถไฟแห่งประเทศไทย
สี